ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้รถอะไรมาส่งของ โอ
รัง้นี้แม่น่าจะขายไม่ได้
ฮะ
รังนี้น่าจะขายไม่ได้
<laughs>
ต้องหาอะไรมาปิดอะ
โอ้ มันต้องมีแนวมาปิดนะ เพราะว่าอีกลังส่งไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรเราก็แกะแบบนั้นเลยอ้วน
น่าจะน้ำดูนะเนี่ย
เออน้ำแข็งละลาย
เดี๋ยวนิดนึง ไม่เป็นไรของอยู่ดี
มินน้อยลุ้นซิข้างในคืออะไร
อุ้ยอุ้ย อะไรอันเนี้ยปู แล้วก็ปูปูม้าใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ปูม้าใช่ไหม
ไม่รู้สิ ดูสิ
ปูอีกแล้ว
เด็กอ้วนดูอันนี้ก่อน
ปูครับ อันนี้จะปูม้าใช่ อ้าปูม้า
ปูม้า กินเป็นไหมน่ะปูม้าน่ะ
เป็น
โอ้
ลังต่อไปเลยนะจ๊ะ แต่แม่ไม่ต้องส่องมานะ
โอเคเพราะว่าให้ให้พลอยไอ้นั่นก่อนโอ้ปูม้า
เดี๋ยวหนู
มาจากไหนมิน หึมินกินเป็นไหม
เอ๊ะ ทำไมอันนี้มีเหมือนผักแก แม่ทำไมอันนี้มีเหมือนผักเลย
ฮะ ผักอันนั้นนะผัก
เฮ้ย เฮ้ย เป็นหนูทำแรงไปไหมเนี่ย
อุ้ยอะไร
อู้ เอ้ย
ว้าว
ไม่เป็นไร เฮ้ยตอนนี้ฟักแล้วอ่ะ เอง มันไม่ได้ฟัก
อะไรนะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ อะไรนะไข่ฟักเอง
อย่าไปแคะ
มันสุกแล้ว
เหรอ
กินได้
ไม่คิดว่ามันยังไม่สุกเลยมันแตก
สุกแล้วลูกสุกแล้ว
น่ารักอ่ะ
อุ้ย ไข่เค็มทุกคน
เข้มไหม
ฮะ
ไข่เข้ม เหลืออีกหนึ่งอันอะไรอ่ะ
ไข่เค็ม
เฮ้ยแม่อันนี้อะไร
หืม
นี่เนี่ยกินแล้วอ่ะ คืออะไรอ่ะ
กินเลยลูกกินเลยไหนแกะเป็นไหม
น้ำพริก
หืม
กะปิน้ำพริกระยอง
โอ้ว้าว
กะปิน้ำพริก
อ่ะแกะกินแล้วลูก อามินประเดิมเลย
เฮ้ยแม่เขาใช้กุ้งกุ้งฝอยเล็กๆอ่ะ
อืมก็กะปิกะปิกุ้ง
หอมอ่ะ แต่มันไม่เหมือนกลิ่นกะปิเลยอ่ะ มันกลิ่นไม่แรงเกิน
เฮ้ย จิ้มมะขามน้อยด้วยเนาะ จิ้มมะม่วง
มันมันน่าจะเป็นกะปิแจ่วนะเนี่ย
แกะได้ไหมคะ
ว้าวเรามีเยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้มีปูม้าแล้วก็
แป๊บนึงนะ ขอขอบคุณคุณป้ามีนามากๆเลยนะคะขอให้ได้คืนล้านเท่าหมื่นเท่าขอให้ไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสี่ทิศสามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะเงินไหลนองทองไหลมานี่ไหนนี้เศรษฐีและล้านค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ ถ้าเวลาถ้าเวลาพูดเร็วๆแล้วสอเสือมันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยเหมือนฟันจะหลุดออกมา
ยายอุ่น
เหมือนฟันจะหลุดออกมาเลย
ยายอุ่นมาแล้วแล้วกับแม่คำใส
แต่อันเนี้ยหนูชอบไข่แดง มันเค็มๆ
มินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มินไปล้างมือก่อนไหมลูกมันจะเค็มเพิ่มมะไปล้างมือก่อนต่อนะคุณเพราะว่าอะไร แบตหมดแบบ
ดับ
ปรึ
ไปเลยมา
๊บเลยเนี่ย
ใช่ค่ะโอ้ตัวอู้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
เราต้อง
เออเออ
เราลวกเราเราอันนั้นไปเลยไหมนึ่งไว้ใช่ไหม ฮะ
ใช่พี่หนูว่านึ่งแต่ถ้าแต่หนูว่าอยากกินสดแต่ว่า
อืม
ไม่รู้จะกล้ากินไหมไม่มีใครกินกับหนูเลย
<laughs>
ต่อไปนะคะอันนี้ อันนี้เป็น กับ
เราก็
กะปิ
นึ่งนึ่งแล้วก็ตำก็ได้มั้ง
กะปิน้ำพริก หอม
หอมบ่อ้วน
ใช่
ว้าว
เต็มเต็มเลย สวยมากเลยหนูอยากลอง
เนื้อเนียนมาก
น้องขอชิมได้ไหม
ได้ก็กะปิไง
อืมมันเหมือนกินกุ้งฝอย
บอก มันกินกุ้งฝอยเลยตี
ใช่ แล้วมันก็จะหวานๆนิดนึง
อืม เนี่ยไข่เค็ม
อันนี้เป็นไข่เค็ม
เนี่ย
นี่ลูกสวยมาก
อืม เห็นนะ
ใหญ่มากตอนแรกหนูคิดว่ามันดิบหนูเลยว่าเอ้า มันแตกแล้วทำไมมันไม่มีแบบอะไรเยอะออกมา
<laughs> มันสุกแล้วเพราะว่า ป้ามินาบอกแม่แล้วบอกว่ามันกินได้เลย
ส่วนอันนี้
มาดูดิยอดเหลียงมันเป็นยังไง
พิเศษ ยอดเหลียงต้นยอดเหลียง
ยอดเหลียง
ยอดเหลียง
อืม
โอ้ยางเขาใหญ่มากเลยอะแม่
<laughs> ส่วนยางพารา
ฮะ
<laughs> ยางพารา
ใช่เหรอ
เออยางเส้นใหญ่
ไม่ใช่ยางปกติแล้วเหรอ
มาจากยางพารานั่นน่ะ
อ๋อ
ก็ยางปกตินั่นแหละแต่ว่ายางเขาจะเส้นใหญ่
มาค่ะทุกคน ว้าว
เขาอยู่เมืองเมืองยาง ไหนดูดิ
หนู
ยอดเหลียงมันเป็นไง
โอ้โห เอาหัวว้าว
อ๋อ
นี่ไงหนูจะเอาเป็นมัดขึ้นมาก็ได้ หนูเคยเห็นเขากินใน ติ๊กต็อก
บอก
นี่
โอ
มันกินตรง้ไหนอ่ะกินตรงใบเลยเหรอ
เอากินใบเลยสิ
เดี๋ยวขอชิมกินดิบหรือกินสุก
กินสุก
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าลองชิมได้กินลองชิมดิบได้ไหม ชิมเฉยๆอะว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ได้จริงๆเหรอหนู
ได้ชิมเฉยๆมันไม่เมาดอก เป็นไง
มันกิน
ฮะ
กลิ่นมันคล้ายๆใบมะขาม
อ่า
แต่ด้วยความที่หนูกินใบเล็ก ดูนะ
เดี๋ยวลองชิมดิ
หนูกินใบไม้ เอ๊ะ
แต่มันก็ แต่ถ้าถ้าเราเคี้ยวไปนานๆมันจะเหมือนกลิ่นผักหวานเลย
มันติดขมนิดนึงนะ
กลิ่นผักหวานนิดนึง
แต่มันต้องสุกอะ
อืมอันนี้เราแค่ชิมเฉยๆว่ารสชาติเป็นยังไง
แต่เพราะว่าหนูเคี้ยวไปเคี้ยวมาเป็นกับปะหนูหรือเปล่าเป็นกับเป็นกินกะปิมาหรือเปล่ามันรู้สึกติดขมแบบปลายนิดนึงอะ
ขมแบบไปนิดนึง อันนี้ไข่ปู อันนี้
น่ากินมากเลยอ่ะหนูลองชิมดู
ปู
ได้ไหมอ่ะ
ชิมอะไร
กินปูมา
จะกินดิบเลยบ่
อยากลองชิมอ่ะ
โอ้ยลองชิมก็ต้องตำต้องอะไรมั่งดิ
<laughs>
ถ้าจะกินแบบ โดดๆแล้วมันก็ไม่ไหวมั้งอ้วนเลย
หนูว่าแหละ หนูหนูสังเกตออกแล้วอันนี้ นี่ถ้ามันเป็นปูม้าลายมันน่าจะเยอะๆแล้วก็หยาบๆแบบนี้ อันนั้นเหมือนมันจะไม่ไม่ไม่ลายเยอะนะ
อืม
แล้วก็แบบมันจะเรียบหรือเปล่า สำหรับที่หนูสังเกตดูนะ ไปดูเนื้อมัน เนื้อมันออกมาตรงนี้
แล้ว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 ปูปูนี้เราสามารถทำอะไรกินได้
ตำ ตำเลยอย่างแรกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม อืมผัด นะ
ผัดได้ไหม
ยำ ทำได้หลายเมนูเลย
บ่
แล้วแต่เราจะรังสรรค์ถ้าแม่จะทำเหมือนไอผัดเผ็ดหรืออะไรสักอย่างที่แม่เคยทำแบบกระปูตัวเล็กๆของเราก็ได้ ผัด
อืม
ผัดปู
ผัดปูผัดกะเพรา
ก็น่าจะได้เหมือนกันกับ อันนี้แต่ว่าแบบนั้นหนูไม่แน่ใจว่าแบบที่ ป้ามีนาเคยแต่หนูคิดว่าตัวตัวก่อนน่าจะตำไม่ได้เหมือนน่าจะกินสดไม่ได้หรือเปล่า หรือเขาไม่นิยมกินหรือเปล่า
อ๋ออันไอ้ปูปูดำนั่นเหรอ
ใช่
ปูดำเขาไม่กินสด
แต่นี้เขาน่าจะนิยมกินดิบกินสด แต่แบบตำยำ
ตำกุ้งสด
ตำปูมากุ้งสดพูดแล้วน้ำลายไหลเลย
พูดแล้วน้ำลายไหลเลยหมูอ้วน
แค่นึกภาพก็ฟินกลืนน้ำลายแล้ว
โอ้ยแกนึกภาพก็ฟิน
แต่มันตัวใหญ่มากเลยเนื้อมันต้องแน่นๆแน่นอนเลยอ่ะ
อืมแล้วถ้าสมมติเราไปนึ่งมันก็จะเหลืองเหมือนปูดำใช่ไหม
ใช่มันก็จะเป็นสีส้มๆไงแม่
อ๋อ ก็จะเป็นสีส้มเลย
น่ารักมากเลยและตัวใหญ่มากเลยนะแต่ละตัว
โอ้ย
ถ้าถ้าเราซื้อในตลาดปกติตัวแบบนี้น่าจะตัวละสิบห้าบาท ไม่ก็สิบ
มันได้เหรอ มันไม่ใช่แล้วตัวละ
ยี่สิบห้า ยี่สิบประมาณนี้มั้ง
อ้าวพอก็คิดเอาอ่ะ ยูโรละ สี่ห้าร้อยอ่ะ
โลละสี่ห้าร้อยเหรอ
อืม
น่าจะตัวละประมาณสี่สิบถึงห้าสิบบาท
ใช่ อย่าคิดเด้อแล้วว่ามันจะได้ตัวละสิบห้าบาทนะ
ก็วันนั้นหนูไปตลาดแล้วหนูเห็นตัวมันเล็กๆกว่า นี้มั้งแล้วเขาประมาณสิบห้าบาทนี่แหละ
เขาอันนั้นไว้นะ
ใช่
ไม่เขาขายเป็นโล
เหรอ
อืม
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใครจะเคยขายเป็นตัว เป็นตัวก็ได้เขาก็ช่างขีดนั่นแหละ
น้ำลอยไหล
น้ำลายไหล
น่ากินมาก
นางบอกว่าแบบฟินๆ ได้แกะกล่องแล้วมีความสุข
มีความสุขที่สุดเลย
อะไรนะ
และมีความสุขที่สุดเลยค่ะ
นะพี่มีนาเนาะก็ให้ความอนุเคราะห์เรานะทุกคนนี่
เด็ด
โอ้ยเนาะ สิ่งที่ไม่ได้เคยกินก็ได้กินนะนะอ้วน ปูม้าตั้งแต่เกิดแม่ยังไม่เคยกินเลย
ปูม้าก็หนูก็เคยกินเวลาที่ ที่หนูซื้อตำมา แล้วก็ได้กินมันแบบ
อืม
เหมือนได้ขึ้นไปเหยียบที่ปูเลย
โอ้ย
เหมือนอยู่ในสวรรค์ชั้นปู
สวรรค์ชั้นปูเนี่ยขอบคุณมากๆนะคะ ก็ ขอให้พี่มีนานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเนาะอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยนะรวยแล้ว รวยยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ขอให้ มีโชคด้วยนะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ <laughs> โอ้สาธุวาสันล้านก็ได้
สาธุ มันคือการ happy
แฮปปี้มากอ่ะ
เวลาเปิดกล่องมันจะแบบ แล้วก็จะมีความสุขที่สุดในการเปิด ทุกกล่องที่ได้มาหนูจะมีความสุขมาก